เป็นโรตีที่บินลัดฟ้าจากกรุงเทพมาสู่ที่ราบภูพานจังหวัดสกลนครครับ
ครับ ครับ
เป็นโรตีที่นำเข้าจากสิงคโปร์ครับ
โอ้โห
นะครับเราเราซอสใหม่อย่างดีครับครับมาครับวิธีการ
อ่าเอามามา
วิธีการของเรานะครับ
ครับ
เราก็จะมีการใส่น้ำเอ่อใช้เตาไฟฟ้าตรงนี้ก็เพียงพอครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งไฟที่พอเหมาะ
ครับ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับ
น้ำมันพืชลงไป นิดเดียวอ๋อ
ครับ และย้ำครับข้อดีครับเนยนะครับ
ครับ ครับเนย
เราต้องใช้เนยอย่างดีครับเพื่อ
เออ
เพื่อการกินที่มีความสุข อันนี้เราใช้
อืม
เนยแท้
อืม
ของอาลาวลี่ครับ
อืมอืม
อ๋อ ท่านไบร์ทยังไงท่านมาช่วยช่วยถามหน่อยท่านเป็นพิธีกรคู่
เนยเนยแท้อาลาวลี่
ของดี
นะครับ
เนยของแท้ไงไม่มีอะไรแต่ไม่ใช่เอาไข่มงไขมันอะไรมาผสมไม่เอา
อ๋
ครับผม
เออไม่ได้น้ำมัน
อ
เนยตัวนี้ไขมันทานจะไม่มีนะครับเพื่อสุขภาพของลูกค้าเราครับ
เขาเรียกอะไรน้ำมัน เออไขมันทาน
อ๋อ
ไม่เชื่อถ่ายดูลูกค้าได้เลยแต่ละท่านดีจริงสุขภาพดีอย่างนั้น
ครับ ต่อมาครับ ต่อมาเราก็จะใส่
อ่า
โรตีที่บินลัดฟ้าจากกรุงเทพมาสู่
ครับ
ที่ราบภูพานจังหวัดสกลนครลงไปครับ
เอาแล้วเดี๋ยวผมขอคลิปนี้ถ้าผมลงช่องผมละ
ครับ ครับผมที่ราบภูพาน
คนดูเท่าไหร่ก็ว่ากันมาเลยบอกโอ้โห
นะครับ แล้วก็สำคัญครับในระหว่างที่เอาโรตีลงไปนะครับเราเราอย่า
ครับ
น่าจะมีอยู่ไว้เดียวกัน
ใจร้อนครับ เราอย่าใจร้อนครับ ให้โรตีเนี่ยมันเซ็ตตัวให้มันแข็งตัว
ประมาณพันสามมา ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใจร้อนรีบไปกลับมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวโรตีมันจะไม่สวยเพราะมันยังไม่ได้เซ็ตตัว
อ่
อืมอืม
มันยังไม่ได้เซ็ตตัวนะครับ
า โอ้ไม่ต้องใช้เสียงเพิ่มเลยท่านอ๋อทีเดียวพร้อมกันหมด
ครับผม
อืม
ในระหว่างนี้นะครับเราก็มีการดงชา
อ๋อ ครับ
อืม
ดงชา
ซีลอน
อืม
ที่บินมาจากศรีลังกา
อืมอืม
เออโอ้โหเออไม่ต้องใช้
เป็นซีลอนแท้จากศรีลังกาครับ ตอนนี้เรากำลังดงชาอยู่ครับ
อืมอืม
อืม
เพื่อประกอบการกินโรตี
เอาแล้ว
โรตีนุ่มๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนอยากกินโรตีก่อน
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวมีอีกแผ่นหนึ่งเติมให้ เห็นมันมาเรามันเซตตัว
อ๋อ
เราเราก็เราก็กลับมันได้เลยเห็นไหมครับ
อุ้ย สวย
เซตตัวมันเซตตัว
อื ม
อ่า มาเซตตัวแล้วเราก็กลับมันได้เลยนะ
ครับ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ปึ๊บ
เริ่มแล้ว
อุ้ย
อ่า
หอม
ครับ
โยกินหอมไหม
โอเคนะครับ
โอ้
ไขมันทานเนี่ยครับมันไม่มีในเนยในเนยที่เราใช้ทอด
อืม ครับ
เพราะว่ามันใช้เป็นเนยแท้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
นะครับ
ขอขอเพิ่มอีกแผ่นนะคะท่าน
เออไปได้ครับลูกมีลูกค้ากิติมาศัก้ดิ์ครับ
โอ้ยเอ ย
กิตติมาศักดิ์
โอ
มีลูกค้ากิติมาศักดิ์ขอ้เพิ่มอีกแผ่นหนึ่งครับ
เอาละเอาละ
ครับ อ่าครับอะบางไฮก็พร้อมจะบางไฮก็พร้อมจะเสิร์ฟครับ
ไม่ได้
มีมีเรียก
บางไฮ
อย่างนี้ดังแน่นอน
ร้อง
บางไฮก็พร้อมจะเสิร์ฟครับ
จะมีถ้ามี
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่น้ำมันที่ไม่มาก เนยที่ไม่มากนะครับ
ครับ
โรตีมันจะมันจะกรอบหน่อย ออกกรอบแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็นุ่มด้วยอะครับ
อืม ครับ
นะครับ เห็นไหมครับ
ขนาดเดียวกัน
นะนะครับ
ใช้สับใช้สับกินได้แค่กัน
นะครับ ครับแล้ววิธีการอีกวิธีการหนึ่งสสมัยก่อนเราจะเห็นใช้มือตบๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็เป็นเทคนิคของมันเราก็ใช้เนี่ยครับ เราก็ใช้รวบเราก็ใช้พาเอทัพพีกับตะหลิว
อื ม
เรารวบเอา
อืม
ออกซิเจนเข้าไปข้างใน
นะครับ
อืมอืม
นะครับ ครับ ครับ มันจะเป็นการเพิ่มฟองอากาศใน
เออ
เอ้ย
อนูของโรตีครับ
ใช่
เฮ้ย
ไม่หอมนะ
นะครับ
ความรู้อะ
นะครับ
เฮ้ยเริ่มฟูแล้วด้วยนั่นไหม
เพิ่มฟองมันฟูเห็นไหมครับ
อันอันนี้ต้องต้องใช้ใจใจใจเย็นเขาช่วยใช่ไหม
มันฟูแล้วครับ ต้องใช้ใจเย็นครับ
อืม
อืม
อ่าเห็นไหมครับเออเนยกับน้ำมันจะแห้งนะครับ
ใช่
ครับ
นะครับแห้งแล้วก็ค่อยๆระเหยไปผ่านกระทะเทฟลอนนะครับนะครับ
เอ้า
ครับ
มา
จริงไหม
โอ้โห
เห็นไหมครับสวยไหมครับ
เฮ้ย โอ้โหสุด
จานนะครับ
สวย
ยอดเสียงเสียงเสียง
จาน จานสวยไหมครับ
วู
อ่า
้ จาน
อ่า
โฆษณาน่าดู
อ่าปุ๊บครับ
อ่า
เป็นโรตีลอยฟ้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหโรตีลอยฟ้า
แดงโรย
ใช้น้ำตาลทรายแดงอันนี้ แล้วก็โรยนม
พร้อมก็นม ของคู่กัน
พี่ไฮมาแบบยกลังไหมคะ
ของคู่กัน อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพ
ยกลังครับผม
อาหารเพื่อสุขภาพครับ
ยกแผกครับพี่ติ๋ม
โอเคขอบคุณครับ
อ่า